ซิง อ๋อร้อนครับ <laughs> มันอร่อยมาก กาแฟที่ผมดื่มก็คือ Pow S Coffee ครับผม เพราะว่ากลิ่นของเขาหอมมาก มันชวนให้ดื่ม มันชวนให้หลงไหลในรสชาตินะครับ และสรรพคุณในข้อดีของเขาก็มีนะครับ ความมันของเขาเนี่ยได้สารสกัดมาจากน้ำมันมะพร้าวนะครับ เป็นไขมันดีที่จะไปช่วยขจัดไอ้พวกไขมันเลวทั้งหลายนะฮะ ลดคอเลสเตอรอลด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีผงกระเจี๊ยบเขียวนะฮะ ช่วยในการขับถ่ายได้ดี ใครที่กำลังดูแลทรวดทรงองค์เอวของตัวเองให้อยู่ในทรง S อยู่แล้วก็ผมขอแนะนำนี่เลยครับผม Pow S Coffee ตัวนี้ 1 กล่อง 10 ซอง อิ่มนานให้ประโยชน์อย่างนี้ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย กาแฟหอมๆ Pow S Coffee ครับผม โอ้ยหอมแท้อะ